ลงนะลงนะ
ลงกระจับประหยัดทำไมเอ้ยพี่จุก
มาล่างนี้กูว่ามันจะทำให้กูมั่นใจขึ้น
สวยสวยครับบอส
โอ้เออไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่แฟงหิ้วสวย แย่แล้วเหลือบอสจุก
สวยครับบอส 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 โอ้โหสุดครับบอสสุดครับเมีย
แฟงปิดนะแฟง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอง เฮ้ยเอา โอเคบอสขอโทษขอโทษ สไลด์ขึ้นขึ้นไม่ได้ สวยสุวัส สวยสุวัส
ดีดีแฟงมึงอวยเว้ย
อะไร
มึงอย่าอวยดิ
เป็นอะไร
พัดพัดพัดพี่เองพัดพัดพัด
ปล่อยดิ
พัดพี่ไปแล้วพัดอะไรปล่อยแล้วอะไรอะทำอะไรอะ อ้าว ไม่เปิด เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวกูช่วย เล่นเลยเล่นเลยกูช่วยเล่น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 ยาวเล่นยาว เล่นยาวสวยเบส สวยเบสเบสเบสพูดเบสพูดเบสพูดแบบอีสปอร์ต
ไม่แคนแคนแคน
ไอ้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 พัดไปไหนอะ ไม่ปล่อย
แฟง
มามามาดิมาดิมาดิมา
ตัวเปิดแล้วตัวเปิดแล้ว
แคนแคน
แหม
โอ้ นี่ปลา เออเอากูก็ปลา
พี่จุกปีนเลย
ไม่ขอปล้น
ตึงไหมน้อง ไม้ซ้อนไม้แรกโหดไหม
ตึงจัด
แล้วว่าแล้ว
ถ้าถ้าจะตึงต้องไอ้นี่
ครับ
พี่ต้องได้ไม้ตอนไอ้นี่ตอนตอนเหลือวัดหนึ่งหนึ่งอ่ะเห็นปะ
โอเคครับ โอเคครับพี่
ที่เพื่อนชุบอยู่อ่ะถ้าอันนั้นได้คือสวยสวยแบบ
ใช่พี่พลาด อ่ะพี่พลาด
ชนะเพราะพี่
เป็นนั้นเพราะว่าเป็นเพราะว่าพี่เอาท่าผิด
ไม่ไม่ได้พลาดมันมันไม่ได้พลาดไม่ได้พลาดมันมันเสี่ยง
ไอ้ที่ ไอ้ที่ไม่ที่กูออกไม้เบี่ยงกันเพราะอะไรวะกูกดอะไรวะ
กดมั่วไงเดินกดมั่วปล่อยชิปปล่อย
ถามไปเลย
W
ปล่อยชิปปล่อยชิปนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยว
แล้วปล่อย W เกี่ยวไหม
ผมรู้เพราะรู้ผมรู้กดมั่ว
เกี่ยว
กดมั่วคือยังไง
กดมั่วเออพี่กดมั่วพี่ก็มั่วนั่นแหละโดยรวมคือมั่ว
โอเคครับผม
ไม่แต่มันสวยแล้ว
โอเคครับผมถือว่าเป็นทางด้านดีไหม
ดีครับดีครับ
ดีครับดีครับ
ครับผมขอบมากครับพัดแต่ว่าพี่ไม้แทรกโหดนะพี่เห็นยังใครหัวเปิดพี่เอาหมดเลย
พอแล้วมั้งคุยกันแค่แค่นี้แหละจบพอแล้ว
ไม่แต่พี่โหดจริงนะ
เยอะ โหดโหดจริง
ขอบมากครับ
โหดว่าพี่ก็นั่นน่ะ
ไม่ดีที่พี่แบบว่าตีแบบไม่ค่อยเป็นเพราะว่าอะไรไหมเพราะพี่หนาวเว้ยเพราะพี่เปิดแอร์ไว้ที่ยี่สิบสี่องศาพี่หนาว ครับ คือพี่หนาว
ใช่เหรอครับ
ใจใจพี่หนาวจัดเลยตอนนี้ แต่ว่าพี่หนาวเว้ยถ้าพี่ไม่หนาวพี่น่าจะลั่นกว่านี้
หนาวก็ห่มผ้า
แต่พี่ไม่ชอบคนพี่ไม่ชอบการห่มผ้า พี่ชอบการกอดมากกว่า เวลามึงหนาวมึงชอบกอดไหม
ไอ้แล้วหาสาวจริงอะเนี่ย
กอดใครครับ
เอาปะ
พี่หาสาวอีกแล้วเนี่ย
กอดใครครับจุก
กอดใครก็ได้ที่ให้พี่กอดอะ แซงไปทางด้านนี้ได้ไหม
อ่าได้
อะไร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  อะไรอะไรอะไร
งั้นงั้นผมขอกอดแม่พี่ผมขอกอดแม่พี่
มีอาการอะเอาพ่อมึงไอ้ตาก่อนแม่กูเยี่ยอะไรกูยังไม่พูดถึงใครเลยนะ
ผมรู้เว้ยว่าพี่จะพูดอะไร
ตา กูไม่ได้พูดอะไรกูแค่บอกกูแค่บอกว่าเป็นทางนั้นได้ไหมแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปเพราะพี่เพิ่งไปดูมาผมรู้
แกทำแบบว่า สาวสาวคนโอ้อะไรดูอะไรดูอะไรดูอะไรไอ้พัดมึงดูอะไรมาเนี่ย
ดูอย่างลามกกับสองคนโอบอะ
มึงไอ้ควาย ไอ้พัดไอ้เหี้ยพัดอะชอบดูไอ้เหี้ยแล้วก็ชอบโทษกู
ชอบดูอะไรผมไม่ได้โหลดเฟซไว้ในนี่เลย
มึงดูเว้ยมึงก็รู้เว้ย
กับพี่แฟงเขาแชร์ผมก็เห็นแต่ก็ไม่ได้ไปนั่งดูแบบพี่
เดี๋ยวเพิ่งลงนะ
เสร็จยัง
เดี๋ยวเพิ่งลงพัด
ไอ้กลับไง
มึงยังว่า
ลงเลย
อ๋อมันไม่มีพวกเราไง
จอดยังไงอ่ะ
เอาเลย
เราลงก่อนเออเราลงทันเอาดิเอาดิ
โอ้ตีนี้หวานเจี๊ยบไปตีนี้หวานเจี๊ยบตีนี้หวานเจี๊ยบ ตีนี้หวานเจี๊ยบล่วง
<laughs> พี่เป๊ป
ทีนี้หวานเจี๊ยบ
ล่วง
พี่กอติด
ทีนี้หวานเจี๊ยบ ทีนี้หวานเจี๊ยบ
ตีนี้หวานเจี๊ยบตีนี้หวานเจี๊ยบตีนี้หวานเจี๊ยบ เบียร์เบียร์เบียร์ไปตีให้ไปตีไล่อีโมรออีโมรออีโมตีไล่ให้ตีไล่ให้
ตีตีตี
วาย
หวานเจี๊ยบ อุ้ยเอ้าเฮ้ย
รออีโม
กระจง กระจง
สวยโป้
กูพัด
อ่าโทษทีพี่
พัดชอบตีกูเว้ยแล้วกรอบกูว่ารถเนี่ย
เมื่อกี้ถ้าไอ้พัดไม่ลง
อุ้ย เฮ้ยเหมือนกูเจอของนะ
โอ้ย กูเพิ่งเคยเจอคนพกเงินเกินเก้าร้อยก็มึงนี่แหละเป๊ป
สวยเอาของเอาของ
มึงป่นเข้ามา
โดยสวยสวย
เจอไหมพี่เจอไหม
เจอแล้ว
โอเคไปครับไป
ขอขออยู่ขอขอขอกดขอกดตังค์
ขอกดตังค์หน่อยได้
เพื่อน เหรอพูดใหม่เลย
เลยมัด
เออ
ตีมึงงัดร้านอยู่ไหมเนี่ย
กูกูมางัดเพื่อนไปเมื่อกี้ไปร้านกลางกับพี่ยิงสองคนเจวินกับไคโลไปไหนไม่รู้
เอาอีกแล้ว
เซตี้นี้อิ่มอร่อยจัด
ไปกับพี่ยิงสองคนเมื่อกี้
มึงหาคนมาแทนก่อน
โอเคโอเค
ฮะ แทงอะไร
ไม่ตีมอสคนมันหายสองคน
ว้าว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  โว้ชิตโว้ชิตโว้ชิต
พี่ลงได้ลงได้
ลงได้กี่คนวะ
ครบแล้วครับ
ครบแล้ว
ครบแล้ว หนึ่ง
ตีนี้หน้าครบว่าพี่ตีพี่ป๊อปไง
ครบตีป๊อปอะ
ไปไปรอร้านหน้า
มีตรงกลางกับเพราอะที่จะไม่ทันอะ ไปเก็บของก่อน
เดี๋ยวไปดูร้านหน้าก่อนไหมพี่ กลางกับพาวทำไมไม่ทันอ่ะ
มันมันมันไม่มีคนเล่น รูปนะ คนมันหายสองคน
จุกเอ้ยใครอ่ะเมื่อกี้ใครใครเรียกพี่จุกอ่ะได้ยินนะ
<laughs> จุก
ก็ยายมึงไงยายมึงไงยายช่วยมึงอ่ะ ยายมึงอ่ะ
ล้อหลอกนะล้อหลอกนะ
ไอ้วัดยายมึงอ่ะยายชอบพูดออกไหมอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยล้อหลอกนะ
ถ้าตอนกลางคืนมาเรียกอยู่เรียกสุพัฒน์อยู่หน้าบ้าน
บ้านเราเขาหัวเราะอย่าง
ไอ้ ไอ้
เหี้ยกูทำแจกเล็กไม่ได้แต่กูเจ็บ
นั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาแล้วโลกใหม่แล้วโลกอีกแล้ว
เป็นอีกแล้วเว้ยเป็นอีกแล้วเว้ยพัดเป็นใหม่แล้วเว้ย
เพดานมึงขายไหม
ขายดิ
ห้าแสนก็ขายเออ
ขายขายไปเถอะพี่อย่างน้อยมึงก็ได้จับเงินดีกว่ามึงไม่ได้จับอะไรนะ
นะมันขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไปช่างแม่งกูไม่สน
เฮ้ยพัดเป็นอะไรอีกแล้ว
พี่พี่อ่ะตอนนี้พี่มีตังค์ไหมอนาคตพี่อาจจะเป็นเศรษฐีใช่แต่ตอนนี้พี่ไม่มีตังค์ถ้าอนาคตราคามันตกอ่ะพี่ก็โอ้กูไม่น่าเก็บไว้เลยตอนนั้นห้าแสนกูน่าจะขาย
จริงแต่กูจำได้ว่ากูจำได้ว่าสมัยที่หมูแบบว่าแรกๆที่กูอยู่แรกๆแล้วหมูอ่ะกูมีแบบสามสี่ตัวแต่กูให้คนอื่นไปหมดกูให้แบบว่าไม่สนอ่ะ
ก็
แม่งยี่สิบล้านอ่ะตอนเนี้ย
มันพี่แล้วแต่พี่อะว่าพอใจขายที่เท่าไหร่อ่ะ
พี่มีใครมีใครมีปูนขายไหมครับ
พี่เป็นอะไร
ไว้ก่อนสัตว์สองห้าเก้า
ฮัลโหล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 
ครับ
มีมีสองเมตรไหมผม
เออให้ผมไปหาครับตลาดกลางก็ได้ครับ
พาวสี่
ได้ครับได้ครับ
ตัวก็จนกว่าสำนวนจะถูกเรียบเรียงแล้วก็ส่งไปชั้นศาลว่าเขาจะเขาก็จะเรียกอีกรอบหนึ่ง
อ่าก็คือเขาก็ไปอยู่บ้านเขาถูกต้องไหมประกันตัวออกมา
ใช่ครับ
สมมติสมมติถ้าการประกันตัวออกมาก็ไปอยู่บ้านทำทำ
ใช่
เอกสาร
ออกไม่ได้ถูกยึดหมดไอ้ไอ้หนังสือเดินทางอะไรทุกอย่างยึดหมดให้แบบหนีไม่ได้
คือหนีไม่ได้แต่ถ้าลักลอบข้ามทะเลเวลาข้ามแบบขึ้นเรือ
ได้ช่องทางธรรมชาติได้ได้
เธออยู่ในครับ
แต่ยี่สิบปีอะคดีจะ
แต่ตอนนี้เขายังอยู่สบายอยู่ใช่ไหมยังไม่ใช่เข้าไปอยู่ที่มันลำบาก
สบายไม่ไม่รู้ว่าสบายไหมไม่เคยติด
ไปทางรู้เยอะเว้ยไปทางรู้กฎหมายเยอะเว้ย
ไม่ใช่เขาโดนขังแล้วเหรอกี่ไอคอนเหรอ
กูไม่รู้ว่าพูดถึงเรื่องอะไรกูจะรู้เหรอไม่ได้ไม่รู้เว้ยกฎหมายเยอะเฉยเลยเว้ยพี่ตีอะเหมือนรู้อะไอ้เหี้ยควยฝ่าตัวเองไม่มียศสักยศเลยแหมจะมารู้เรื่องกฎไอ้เหี้ย
นั้น
ไป
สุดไปสุดไปไว้โจ
ถ้ามียศนะกูกูท้ากูท้าถอดเสื้อผ้ามวยอะมวยกลางถนนนะ
อ้าวแล้วแล้ว
ถอดยศต่อยกูเปล่า
แล้วแล้วพี่รู้ไหมแล้วพี่รู้เรื่องไหม
กูไม่รู้ก็กูไม่รู้
อ่าพี่ไม่รู้พี่ก็บอกไม่รู้ใช่ไหม
เออแล้วพี่ตีไม่รู้แต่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 ปอมรู้
เขานั่งดูข่าวนะผมไปปนายเขาอะ
เออแต่เขาชอบดูข่าวนะเขาอาจจะรู้จริงก็ได้นะพี่จุก
ไม่รู้ไม่จริงอะกูนั่งดูกูชอบดูกูไม่รู้
แต่ว่าผมกด ดับเบิลยู ให้พี่อะพี่พี่จุก
โอ้รักเวทนะครับรักเวทครับรักเวทรักเวทนะครับรักเวทรักเวท รักน้องเวท รักหนูเวทรักน้องเวทรักน้องเวท
พี่จุกกูรู้เลยว่ามีคนโดมาให้มึงพูดเนี่ย
ครับรักครับ
ไอ้เหี้ย
รักน้องเวทนะครับน้องน้องเวทรัก
โอ้หลายบาทด้วยโอ้โห
อะไรอะไรอะไรเขายังไม่ให้เลยรักน้องเวทนะครับน้องรักพี่เวทนะน้องน้อง รักเวทจ้ารักเวทจ้า ฮัลโหลเสียทำไมเนี่ย
พี่จุกแต่เมื่อวานพี่ได้สองพันนะพี่จุก
ได้ ไหนปะ
โอ้สอง